ในคลิปนี้นะครับผมกับแฟนจะมาเล่นอีเวนต์คริสต์มาสที่อัปเดตเข้ามาใน Blox Fruits นะครับซึ่งก็จะมาเก็บกล่องของขวัญเพื่อที่จะเอาผลจากกล่องของขวัญเนี่ยไปฟาร์มนะครับมาดูกันว่าในคลิปนี้พวกผมจะได้ผลอะไรกันบ้างถ้าใครพร้อมกันแล้วนะครับฝากกดไลค์คลิปนี้ครบ500ไลค์แล้วเราเนี่ยไปดูกันเลยครับผม Dzeed Shop มีเทพตันโมจิตื่น9บาทมาสุ่มก็ได้แล้วและยังมีไก่โหดๆอีกเพียบเช่นโมจิตื่นผลจิ้งจอก7หมัดเผาวิซีก็มีครบมีบริการรับฟาร์มทุกอย่างในเกมกด game pass ราคาถูกและเติม Robux แท้ปลอดภัยแน่นอน 100% มีโค้ดแจกอีกด้วยใครสนใจสามารถใช้บริการได้ที่ Dzeed Shop เลยครับเอาละครับสวัสดีทุกคนนะครับกลับมากับ map Blox Fruits อีกแล้วนะครับผมในอัปเดตของคริสต์มาสนะครับในที่สุดก็อัปเดตสักทีนะฮะหลังจากที่ผมเนี่ยนั่งรอมาทั้งวันนะครับสุดท้ายมาอัปเดตตอนกลางคืนนะฮะตอนที่กำลังจะนอนเลยซึ่งตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับแฟนของผมนะครับไม่ได้เจอกันนานนะน้องในวันดีคนดูหน่อยเร็ว
<laughs> สวัสดีครับผมพี่
เดี๋ยววันนี้ครับผมกับแฟนเนี่ยจะมาเก็บผลที่มัน drop จากกล่องของขวัญนะครับทุกๆ1ชั่วโมงนะครับในเวลาโลกด้วยนะเพราะงั้นตอนนี้นะครับเหลืออีกแค่4นาทีนะครับกล่องก็จะเกิดละเดี๋ยวเราเนี่ยรีบไปตรงจุดเกิดเลยละกันนะครับเดี๋ยวจะไม่ทันมาน้องน้องไม่เคยเล่นนะเดี๋ยวพี่พาไป
อุ้ย
ทำไม
ถ้านั่งเรือใหม่
นี่มันคือเกาะ
เฮ้ยเกาะแคนดี้เธอ
ใช่เกาะแคนดี้มาครับถึงเกาะแล้วนะครับเป็นเกาะ Sea of Thieves นะครับผมปกติเนี่ยเราจะเจอที่โลก3นะครับดูตรงนี้ดิมีเลื่อนด้วย
เฮ้ย
จริงๆเราสามารถ craft เลื่อนได้มั้งหรือไม่ก็เก็บของขวัญเอาอะแต่เขาจะไม่ได้อะน่าจะใช้
เฮ้ย
candy ในการ craft เลื่อนหรือเปล่านี่ไงเธอนี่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 ไงหมอนี่ซันต้านี่อันนี้นะครับเอาไว้ craft เป็นในเรื่องของหมวกเอลมี Santa hat ด้วยนะครับหมวกซันต้าแล้วก็มีเลื่อนนะครับก็คือไอ้ข้างบนตรงนั้นแหละซึ่งเดี๋ยวผมกับแฟนเนี่ยจะเก็บผลแล้วก็มานั่งฟาร์มกันนะครับมาดูกันว่าในคลิปนี้จะได้ผลอะไรบ้างแล้วก็เราจะไม่ได้แค่ผลไว้เธอเราจะได้อันนี้ด้วยผ้าคลุมซานต้าเป็นสีแดงมาดูว่าใครจะได้นะครับ
คือมันจะสุ่มเหรอมันไม่ได้แจกให้ทั้งสอง
ไม่มันเรามีโอกาสได้ทั้งคู่เลยแล้วแต่ว่าใครจะดวงดีดวงเกลือใครคิดว่าแฟนผมจะได้นะครับบวก1นะฮะใครคิดว่าผมจะได้บวก2แล้วกันนะครับอย่าเพิ่งกอมาดูนะเว้ยขี้โกงแล้วก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับขอสัก500ไลค์นะฮะมาแล้วเธอระวังกล่องมันตกทับหัวนะนี่มาแล้วเนี่ยเห็นปะแล้วเราก็เข้าไปกดตัว E มันจะมีตัว
เฮ้ย
E ให้กดอะเดี๋ยวรอกล่องมันเงียบแป๊บนึงมันกำลังดิ้นเลย ข้างในมันจับคนใส่ไว้อะ
มีอะไรอยู่ข้างในเหรอ
อันนี้ไง เก็บเธอเก็บคอสีเขียวเธอเอาสีฟ้าไปกด E
หมดแล้ว
โชว์ขึ้นมาแล้วก็กด Open ได้เลยได้อะไรวะ
โอเปน
โอ้ยได้ผลผีเธอได้ผลยาง <laughs> โทษทีพี่แม่งของดีกว่าเดี๋ยวเธอเปิดในกระเป๋าดิ
เออ
มีอะไรไหม
ก็ไม่มีอะไรเลยโล่งโจ้งทุกอย่างเป็นศูนย์
โอเคเรายังเสมอกันอยู่นะครับ
ถ้าเกิดได้ของอะไรมันจะเข้าไปใน
ใช่
ตัวเราเลยใช่ปะใน item อะ
ใช่มันจะเข้าไปใน item อะแต่ตอนนี้เราไม่ได้อะไรเลยนะครับเราเสมอกันทั้งคู่แต่ในเรื่องของความแพงอะผลพี่แพงกว่าว่าน้องโทษทีกินใส่หน้าเลยอะกินเดี๋ยวเราต้องฟาร์มกินเข้าไป
ไม่เป็นไรเขาชอบสีชมพูเขาชอบผลนี้
เดี๋ยวเธอก็รู้ว่าเธอชอบจริงหรือเปล่า
แล้วคุ้นๆจังเลยว่าผลนี้เนี่ย
ลองคลิกหน้าจอดูดิ <laughs> ยืดเห็นไหม
<laughs>
เธอกดรูปบ้านแล้วเรากลับบ้านกันดีกว่าโอเคครับเดี๋ยวเราจะกลับไปฟาร์มกันนะครับซึ่งตอนนี้ผมกับแฟนนะฮะลงมาเป็นในเรื่องของ marine นะฮะเนื่องจากว่าแฟนผมลงผิดฝั่งนะครับผมก็เลยใช้ประโยชน์จากตรงนี้นะครับในการที่เราจะได้ไม่ต้อง airline กันนะครับเพราะงั้นเราจะตีกันไม่ได้นะเสียดายจริงๆเลยเว้ย
แหมให้เขาทำอะไร
แล้วก็ฟาร์มไงนี่เธอรูปของขวัญข้างๆรูปบ้านเห็นปะ
อือฮะ
พิมพ์ตัว J J C W K อ่ะ แล้วกดเอ้ยทำไมใส่ไม่ได้อ่ะ
ตัวใหญ่หมดเลยใช่ไหม
เฮ้ยใส่ไม่ได้เลยสักอันหนึ่งเธอใส่ได้ปะ JCWK อ่ะ
ไม่ได้
อ้าวแย่ละ <laughs> โค้ดไม่มีแล้วเว้ยเราต้องฟาร์มมือนะฮะตอนนี้โดยที่ไม่มีโค้ดคูณ2รับ quest ไปเธอก็ตีไอ้พวกข้างล่างเนี่ยจะใช้หมัดต่อยไปก่อนก็ได้นะแล้วค่อยมารวมกันทีเดียวแล้วค่อยต่อยทีเดียวอ่ะเธอมี skill ว่ามีน่าจะมีนะ skill Z ทำไมมอนมันหน้าเขียววะ
ไม่มี หมายถึงของมันใช่ปะ
ไม่ใช่ของผลอะ
ของผลไม่มี
ไม่มี skill เลย
ไม่มีสัก skill
ของผมมีนะครับ นี่เป็นแบบนี้เลย ผลของผมมันเป็นผลที่โดนปรับมาใหม่นะครับมันก็ปรับมานานแล้วแหละนะครับแต่มันก็ยังดีที่มันโดนปรับมาไงของเธอก็โดนปรับนะเว้ยแต่มันก็เป็นแค่ผลยางอะ
เอามันคือขนยางเหรอเขานึกว่ามันเป็นอย่างอื่นซะอีกเพราะมันคุ้น
ใช่ ทำไมเธอนึกว่าผลหัวใจเหรอ
ๆไม่ใช่เออตอนแรกก็นึกว่าใช่แหละแต่ก็ไม่ใช่
เดี๋ยวพี่จะอัพ Blox Fruits
เธออัพอะไรอ่ะ
เขาจะอัพข้างล่างสุดเลยอะเพราะว่าเขาต้องการพลังผลปีศาจแรงๆเธอเป็นเซียนโอเคครับตอนนี้ผมเลเวล5นะครับเธอก็น่าจะเลเวล5ใช่ไหมครับคุณครับ
ทำเป็นเซียน อ๋อใช่เลเวลห้า
แต่ตอนนี้เขาเลเวล6แล้วว่ะ
เขาก็เวลหกแล้วเขาเวลหกก่อนเธออีกเขาไม่อยากโม้หรอก
โม้ไปแล้วอ่ะ นี่ไง
โม้
เธอได้ candy กี่อันไหนเอามาอวดดิกดตรง item อ่ะดูดิเขามี10อัน
เขามีอยู่สองอันนะ
น้องก็ไม่ได้เก่งนะพี่ไง
ขี้โม้
ทำไมรู้สึกมอนมันตีไกลแปลกๆวะ
Oh no.
เนี่ยมันตีไกลมากเลยเว้ยโอเคครับตอนนี้ฮะเราใช้เวลาฟาร์มกันค่อนข้างนานนะครับจนเลเวล15นะครับจริงๆมันไปได้แต่เลเวล10แหละเกาะใหม่อะแต่ผมอะขี้เกียจนะครับซึ่งไม่มีโค้ดคูณ2นะฟาร์มค่อนข้างยากเลยนี่ขอลองสัก600ดิเฮ้ย
ลำตอนแรกไม่ใช่เหรอเขาจำผิดเหรอ
ไม่ใช่นี่ใหญ่ขึ้นไปหน่อยแล้วก็ไอ้มอนตัวเขียวนะครับที่ผมทักไปตอนต้นคลิปอ่ะมันคือเอลเว้ยแล้วถ้าเกิดว่าเราตีไอ้มอนตัวนั้นอ่ะเราจะได้เป็นในเรื่องของ candy นะครับถ้าเป็นมอนตัวอื่นมันจะไม่ได้นะเธอจะฟาร์มหน้าเกาะตรงนี้กับไอ้พวกลิงหรือว่าจะไปฟาร์มด้านหลังนู้น
ตรงไหนมันง่ายกว่า
มันก็แล้วแต่อะตรงนี้มันก็ง่ายแหละแต่ว่าข้างหลังอ่ะมันจะตีแรงไง
ตรงนี้แหละ
เธอจะไม่รับ quest เธอขึ้นมาก่อนรับอันแรกเลยนะเป็น
อืม
monkey มันน่าจะให้จัดการประมาณ6ตัวไม่ก็8ตัวตอนนี้เราฟาร์มไปเพื่อที่จะรอให้ผลเนี่ยมันเกิดอีกรอบนึงครับก็คือกล่องของขวัญนั่นแหละรอให้มันเกิดอีกรอบนึงนะครับเพราะว่าไม่มีอะไรทำละ ตอนแรกกะว่าจะเก็บแบบพวก candy ฮะไว้แลกของนะครับแต่ว่าของแต่ละชิ้นเนี่ยมันใช้ candy เยอะมากเลยนะครับผมไปดูมาละหมวกซานต้าใช้500หมวกเอลใช้250ค่อนข้างเยอะเลย เพราะงั้นเดี๋ยวเราเนี่ยฟาร์มไปก่อนดีกว่านะครับ
เมื่อไหร่จะได้ skill
เฮ้ยเธอเขาเจอ
อ่ะ
<laughs> มันเป็นตัวกอริลลาธรรมดานั่นแหละแต่ว่ากางเกงมันเป็นสีเขียว
ไอโชว์สวีทไง
<laughs> ใครสอนมันแต่งตัวแบบนี้วะไม่มีรสนิยมเลยอ่ะ
ก็นั่นแหละรสนิยมมันเธอเข้าไม่ถึง
<laughs> รสนิยมชาวป่าอุ้ยแล้วต่อยโคตรไกลอ่ะมันไปกินอะไรมาวะ นี่ไง
ไอรายการที่ลิงมันชอบพาหมาไปเดินเล่นมันชื่อว่ารายการอะไรนะเธอ
ขำกิ้งลิงกับหมาหรือเปล่า
เออเออใช่นั่นแหละชื่อรายการมันแล้วชื่อลิงกับหมาปังปังกับอะไรวะ
ปังคุงกับตัวอะไรจำไม่ได้ละแล้วเธอจะถามเขาทำไม
ก็เขาเห็นหน้ามันแล้วเขาว่าหน้ามันคุ้นๆจังเลยนะ
นึกว่าเธอจะบอกว่าเขาหน้าเหมือนมันไม่รู้ว่าบอสนะครับมันจะให้ candy เท่าไหร่นะครับแต่ว่าปกติมันจะให้ประมาณหลักสิบอ่ะ
เธอไม่เท่าไหร่ละ
เขาเวล20 อุ้ย
เฮ้ยชอบเขา
อุ้ยเกือบตายดีนะมีร่างสองผีหลอกวิญญาณหลอน โอเคตอนนี้ได้มาทั้งหมด41แล้วนะครับ candy แต่ก็ยังไม่พอเหมือนเดิมเธอได้กี่ candy
56
เฮ้ยเยอะจังวะมันเป็นไรเดินแล้วหยุดเดินแล้วหยุดวะเพราะว่าเซิร์ฟมันต้อง ping แน่เลย
ของเขาไม่เห็นเดินแล้วหยุดเลย
ไป23นะครับเอ้ยจริงๆสามารถตีบอสได้นะเธอตีบอสกันปะ
เอองั้นเขาขอทำ quest สุดท้ายให้เสร็จก่อน
แล้วก็มีผลเยตินะครับเข้ามาใหม่นะฮะซึ่งมันเป็นผลที่ผมอยากเล่นมากเลยมันเหมือนมโหรากามากเลยนะครับน้อง
เสร็จแล้ว
level up เลยวะเธอเห็นตัวเขาเป็นเขียวๆไหม
เห็นเขานึกว่าเบนเทนอ่ะเขานึกว่าเธอใส่ชุดเบนเทนเพราะมันเขียวๆเว้ย
จริงๆเขาตายละ เอ้ยเราน่าจะได้ของจากไอตัวนี้นะเพราะมันขึ้นคำว่าเอลฟ์เว้ย อุ้ยอย่างแรงอ่ะเอ้ยเธอเขาเป็นคนฆ่ามันหรือเธอจะเป็นคนฆ่ามันให้เลือก เฮ้ยไม่เป็นไรเขาขอด้วยเดี๋ยวไม่ได้
ได้ให้
<laughs> นี่ไงอุ้ยได้31อันเธอได้กี่
<laughs> 32
โอ้ทำไมขิงขนาดนี้วะโอเคเดี๋ยวเราเนี่ยฟาร์มกันต่อเลยแล้วกันนะครับจะมาเจอกันอีกทีหนึ่งตอนที่เราทำอะไรสักอย่างหนึ่งฮะโอเคครับตอนนี้บอสเกิดอีกแล้วนะครับยังไม่ทันทำอะไรเลยฮะเกิดโคตรไวเลยแต่ตัวนี้รู้สึกว่าเอ้ยนี่ก็เป็นเอลเหมือนเดิมนี่หว่าเพราะงั้นเราก็ได้ของนะครับสวัสดีครับพี่แกแม่งใส่ตุ้มหูสีเขียวด้วยวะเดินเห็นปะ
<laughs>
แฟชั่นคนป่าแฟชั่นคนป่าเดี๋ยว
อะไร เหมือนซะด้วยนะทำเหมือนซะด้วย อืมเธอจะตีไหมเนี่ย
ตี
มันจะตายแล้ว
เอ้ยได้ 34อันว่ะน้องได้กี่วะ
อุ้ยได้ตั้ง34เขาได้32
น่าไอวินเดี๋ยวเราจะรอ
อืม
เอาต่อหน้าต่อตาเลย เดี๋ยวเราจะรอให้บอสเกิดนะครับเราจะไม่ทำอย่างอื่นแล้วเนื่องจากว่าผมขี้เกียจตีมอนนะฮะเพราะงั้นเราจะรอให้บอสเกิดแล้วก็จะตีบอสอย่างเดียวเลยนะครับโอเคเราไปเจอกันตอนบอสเกิดอีกรอบเลย
A few moments later.
โอเคครับบอสตัวที่3นะครับ นี่ไง โดนแช่แข็งเฮ้ยเธอระวัง
เอ้า เออดิ้นเลย
มาเล่นท่ายากนะระวังนะ
ทำไมมันเป็นอย่างนั้นวะ
<laughs> ที่นี่โรบอก นี่ไงเฮ้ยเธอเขาขอต่อยมันทีนึงดิเดี๋ยวแป๊บนึงรอ skill รีก่อนเขาไม่เหมือนเธอที่ยืดแขนได้อะ เฮ้ยทำไมรอบนี้ไม่ได้อ่ะเธอได้ปะ
ไหนอะไม่เห็นมีขึ้นมาเลย
มันน่าจะแบบเกินเลเวลแล้วนะมันก็เลยไม่ให้นะครับอาจจะต้องแบบเลเวลพอๆกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยผมก็ไม่แน่ใจนะครับเอาเป็นว่าช่างมันตอนนี้เราเปลี่ยนเกาะได้ละเดี๋ยวเราเปลี่ยนเกาะแล้วก็ไปนั่งฟาร์มนู่นฟาร์มนี่รอแล้วกัน candy ผมได้มา113นะครับส่วนแฟนผมได้มาประมาณ120กว่าๆนะครับค่อนข้างที่จะเยอะเลยอ่ะ
อุ้ย energy หมดไวมากเลย
เราไม่ได้อัพเมลีไงมาแล้วมาแล้วลูกจ๋า
<laughs>
เฮ้ยกองเพชรกองเพชรเธอดูดิโคตรสวยอะเก็บเลยไม่ให้เก็บหรอกฮ่า
อะไร
เดี๋ยวดูดิไอหมอนี่มันจะ drop ของเปล่าอ๋อเรายังเวลไม่ถึงมันหรือเปล่ามันก็เลยแบบยังไม่ขึ้นว่าเอลฟนะฮะไปเหอะไปนั่งฟาร์มดีกว่า
อืม
เฮ้ยเธออย่าเพิ่งดิ
ทำไมของเขามันเป็นตัวสีเขียวอ่ะ
ไม่ใช่อันนั้นเสื้อมันเขียวอยู่แล้วไม่เกี่ยว
ไม่เสื้อมันสีแดง
ฮะ
ตัวมันสีเขียว
ไม่เสื้อตรงกลางอ่ะ
มันอยู่ดีเสื้อมันก็เปลี่ยน
อ๋อคีหมอเนี่ย
<laughs> อยู่ดีเสื้อมันก็เปลี่ยนกลายเป็นโจ๊กเกอร์
ให้เธอ ระวังนะ
Why you so serious
มาเดี๋ยวผมนั่งฟาร์มก่อนนะครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยเธอต่อยโคตรแรงเลย
<laughs>
เฮ้ย
สรุปเธอจะตีไหม
นี่เขาตีอยู่ตัวหนึ่งเนี่ยอันนั้นเธอเอาไปเลย
เขาจะตีของตรงนี้
เขาไม่ไหวแล้วเขาซื้อดาบนะ
เดี๋ยวนะ
เธอเห็นผีไหม
ไหน
นั่นน่ะมันยืนอยู่ตรงบันไดเห็นไหม
อ๋อตรงนี้เหรอไม่ใช่บันได
บันไดเธอเดินไปดูแล้วเกมมันปิงมากเลยนะเว้ยจริงๆ
เฮ้ยอันนี้เขาปิงหรือเซิร์ฟมันปิงเนี่ย
เซิร์ฟ ping เขายัง ping เลยเธอเขาต่อยมอนแม่โดนด้วยซ้ำเอ้ยเฮ้ยเธอ เห็นไหมมันแจ้งเตือนอ่ะเธออย่ามาดูเขาแบบนี้น่ากลัว
อะไรเขารอไปอยู่เนี่ย
กดรูปบ้านไปรอเขาเลยก็ได้นะเดี๋ยวเขาขอ fight กับมันก่อนแป๊บนึงเขา ping มาก
มาแล้วลูกจ๋า
โอเคเดี๋ยวเขากลับไปหานะไอ้น้องอุ้ยเธอเอาเรือลำนี้ไหมเนี่ย
โอ้ยเอาไปดิลำไหนก็เป็นเรือหมดแหละเธอ
เรือเหมือนโถส้วมสาธารณะเลยอะ
ไม่ไม่เห็นเหมือนเลย
เหมือนโถส้วมสาธารณะของต่างประเทศนะ
โอ้
โอเคครับเดี๋ยวเราจะลองมาคุยกับไอ้หมอนี่ดูนะครับว่ามันยังคิดราคาเดิมอยู่หรือเปล่าถ้าราคาเดิมนี่คือแบบจบเลยนะโอเคราคาเดิมครับไปเลิกคุยกันเลย <laughs> จริงๆเมื่อก่อนผมจำได้มันมีอีกที่หนึ่งนี่หว่าที่แบบเอาไว้คุยนี่ไงนี่ไงในกระต๊อบอ่ะเราสามารถแลก
<laughs>
EXP ได้แล้วก็พวกรี stat แล้วก็รีเผาเราสามารถแลกได้ที่นี่ EXP คูณ2ก็สามารถแลกได้แต่ใช้50ต่อการแลก15นาทีจริงๆเราใส่โค้ดได้นะครับแต่ว่าเกมมันผิดพลาดนะเกมมัน error เว้ยเนี่ยเวลาผมใส่โค้ดอะ JCWK อ้าวใส่ได้เฉยเลยโอ้โหแล้วฟาร์มมาตั้งนานใส่ไม่ได้เกมทำกับผู้เล่นแบบนี้ไม่ได้นะครับ
สรุปมันแก้หรือมันอะไร
มันแก้แล้วเธอลองใส่ JCWK ดิ
เฮ้ยได้แล้ว
เราใส่ไปแล้วก็ยังไม่ได้ฟาร์มอยู่ดีนะครับโอเค5นาทีฮะกล่องจะเกิดแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนกล่องเกิดเลยดีกว่านะครับผมโอเคครับตอนนี้แค่5วินาทีนะครับกล่องของขวัญจะเกิดแล้วเธอเราโดนมันทับหัวนะนี่
อืม จะตายด้วยเหรอเขาลองดูได้ปะ
ไม่ตายหรอกเขาพูดไปกันแหละ
<laughs>
ในกล่องมีอะไรขอดูดิไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะมันหลอกเราแล้วเนี่ย
เขาบอกแล้วว่าไม่มีอะไร
fake fake สีชมพูแน่ตรงนี้
ก็ขอเลือกสีนี้ <laughs>
ว่าแล้วคงไม่เอาสีอื่นแน่นอน
เปิดพร้อมกัน
โอเค3 2 1กด Open ปึ๊บ โอ้เธอได้ผลอะไร
อืม โอ้โหดูหน้าตาแล้วไม่ค่อยสมประกอบเลยว่ะ
ไหนลองดูดิ เฮ้ย เฮ้ย <laughs> เฮ้ยอะไรวะเนี่ยผลเทพมากโดนปรับใหม่เทพมากเฮ้ยเธอลองกดไอ้ตรง item นี้ว่ามีอะไรอีกปะที่เธอได้มาเป็นผ้าคลุมแดงๆอะมีเปล่า
ไม่ได้อะไรเลย
ไป ดีจริงๆเลยที่เราไม่ได้นะครับในคลิปนี้ก็ถือว่าเกลือนะฮะแต่ว่าเอ้ย
อะไรอะไร โอ้
นี่ <laughs> Demon Head ไง
พูดเลย
เฮ้ยพุ่งได้เห็นปะ
เฮ้ยเขาติดเขาติด
พุ่งออกมาดิจิ้มหน้าจอพุ่งออกมา ออกได้เปล่าเอ้ยอ๋อบิน skill X แล้วกดค้างได้นะนี่มันจะปล่อยไปอย่างงี้ เป็นไง เอาละครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็มีประมาณนี้นะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าดีกว่านะครับในคลิปนี้เราค่อนข้างที่จะเกลือเลยใครอยากให้พวกผมนะครับมาทำ EP 2 กันต่อนะก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับหวังว่าในคลิปหน้าถ้าเกิดว่าอีเวนต์ยังไม่หายไปเนี่ยเราจะได้กลับมานะครับโอเคครับวันนี้เราขอตัวลาไปก่อนครับอย่างที่บอกเลยไว้เจอกันครับบ๊ายบายครับผม
เจอกันจ้า